บทสัมภาษณ์หลังเกมลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับเชลซี สองสอง แบบสุดมันนะครับ แล้วก็แทบจะยกแชมป์ให้กับซิตี้ไปแล้วเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังเกมเขาว่ากันยังไงบ้าง ติดตามมาได้ใน SportGuide หลังเกมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับแฟนๆ SportGuide นะฮะก็วันนี้กลับมาแบบเจอหน้าเจอตากันในปีนี้นะครับจริงๆคือเอ่อหยุดพักไปหลายวันนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่สามารถเนี่ย set up การถ่ายทำได้ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าผมแต่ว่าเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลเนี่ยยังอัปเดตกันตลอดนะฮะที่ YouTube SportGuide เนี่ยมีอยู่ตลอดนะครับย้ำว่ามีอยู่ตลอดมีผมแล้วก็พี่ป๊อปวิรพลเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะฮะในการเล่าข่าวฟุตบอลให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้ววันนี้นะครับเรื่องราวแล้วก็ประเด็นที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะเป็นเรื่องราวของบทสัมภาษณ์หลังเกมนะฮะระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป สองสอง โดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ แต่ก็โดนเชลซีครับตามตีเสมอ สองสอง ครึ่งแรกนี่ยิงกัน สี่ ลูก และมีลูกยิงสุดสวยของมาเตโอโควาซิชรวมถึงการลากไปยิงของซาร่าที่ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆทั้ง สอง ลูกเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเกมคุณภาพครับที่สู้กันด้วยแท็กติกโดยที่โทมัสทูเคิลเนี่ยคุมทีมอยู่ข้างสนามในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปครับคุมทีมผ่านจอทีวีเพราะกักตัวอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ส่งทางด้านของเป๊ปลินเดอร์นะครับลงมาคุมทีมข้างสนามแทนครับซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าพอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมที่บุกไปเสมอ สองสอง และมองว่าผลเสมอเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วอืมจริงเหรอเป๊ปลินเดอร์เนี่ยนะครับออกมาบอกว่ากับพวกเราเนี่ยมันไม่เคยน่าเบื่อเลยใช่ไหมเราภูมิใจกับลูกทีมทุกคนมากเพราะว่าพวกเขาเล่นเกมฟุตบอลที่เหมาะสมแล้วเราอาจจะหาข้อแก้ตัวได้มากมายแต่เราคงไม่ทำเราบุกใส่ในเกมนี้เลยอ่าเป๊ปบอกว่าเราต้องการที่จะบุกเพื่อไปเอาสามคะแนนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นสามแต้มฟุตบอลมันไม่เคยน่าเบื่อเลยสำหรับการเล่นแบบพวกเรานี่คือสิ่งที่เป๊ปบอกนะครับเป๊ปบอกต่อนะครับบอกว่ามันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับเชลซีพยายามใช้พื้นที่ว่างที่เราปล่อยไว้บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถจัดการกับมันได้สิ่งที่ผมอยากเห็นคือการ control ได้มากกว่านี้ซึ่งเรา control ได้ไม่ดีนะหลายจังหวะที่เราคิดเร็วและเชื่อมกันได้ดีรวมถึงการโยนบอลเปลี่ยนฝั่งตอนที่เราใช้พื้นที่ว่างที่พวกเขาปล่อยไว้เราก็เฉียบคมมากการมาเยือนที่นี่ด้วยสถานการณ์ที่เราเจอมันถือว่าเป็นแต้มที่ดีมากนะครับแฟนบอลจดจำแนวทางการเล่นของพวกเราได้ซึ่งมันเป็นเรื่องดีเราคว้าแต้มกลับไปแล้วก็ลุยต่อกันในเกมหน้าผมคิดว่าเป็นเกมที่สูสีเพราะฉะนั้นผลเสมอก็ถือว่าถูกต้องแล้วคุณก็รู้ว่าการเจอกับเชลซีคุณต้องทำงานหนักมากคุณต้องเจอปัญหาผมคิดว่าเด็กๆทุกคนสมควรได้รับคำชมจากแนวทางที่พวกเขาเล่นเกมรับส่วนกองหน้าสามคนของพวกเราก็ยอดเยี่ยมมากในแง่ของทัศนคติครับก็เอาเป็นว่าเป๊ปลินเดอร์รู้สึกพอใจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขัดกับแฟนหงมากนะครับเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณนำ สองศูนย์ แต่คุณไม่สามารถปิดเกมได้นี่ต่างหากครับที่แฟนบอลรู้สึกไม่ดีนะฮะและนี่ต่างหากที่เป็นปัญหานั่นคือแดนกลางนั่นเองแดนกลางของลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ครับไม่สามารถนะครับที่จะ control เกมได้เลย โดยโดนทั้งโควาซิชและกองเต้เนี่ยบดบี้ขยี้สเละครับเอาบอลไปเก็บหมดนะฮะเอาบอลไป control ซะหมดกลางสู้ไม่ได้บอลก็เลยไม่ไปถึงหน้า นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่ขึ้นนำ สองศูนย์ แดนกลางดูไม่ดีสักเท่าไหร่นักสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแม้เป๊ปลินเดอร์จะออกมาชมนะฮะแต่ผมเนี่ยในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ขอพูดบ้างในฐานะแฟนบอลแล้วกันนะครับแต่สลับไปฝั่งเจ้าบ้านบ้างครับนะฮะทูเคิลเนี่ยนะฮะบอกว่ามีจุดหนึ่งที่เขาไม่พอใจนะครับนั่นคือเรื่องของซาดิโอมาเน่ครับโดยภาพรวมนะครับทูเคิลกล่าวนะครับบอกว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากผมว่าทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยพลาดละพลาดเรื่องของพลังงานที่แบบมันส่งผ่านมาถึงพวกเราได้ ความผิดพลาดบางอย่างมันเกิดขึ้น เราออกสตาร์ทได้เยี่ยม จนกระทั่งโดนนำ หนึ่งศูนย์ เนื่องจากเราพลาดหนักๆอยู่ สอง ครั้ง สอง ครา จากนั้นเราก็โดนประตูที่ สอง ซึ่งมันยากมากนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือทีมไม่ยอมแพ้และมาได้ประตูตีตื้นจากมาติโอโควาซิชประตูนี้เนี่ยนำความเชื่อกลับสู่สนาม และเกือบกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในครึ่งแรก ถ้าส่งบอลทำประตูที่ สาม ได้สำเร็จ ส่วนประเด็นที่ซาดิโอมาเน่ไปชักศอกใส่แอสเปโกเตต้านะครับนี่แหละคือประเด็นที่ทูเคิลเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะครับทูเคิลบอกว่าถ้าจำกันได้ในเกมแรกของผู้ตัดสินคนเดียวกัน และการให้ใบแดงกับเรามันเร็วมากๆ ผมไม่ชอบเรื่องของใบแดงในช่วงต้นเกมนะ ผมเกลียดที่จะพูดถึงมัน เนื่องจากผมรักซาดิโอมาเน่เขาเป็นคนดีเป็นสุดยอดนักเตะ แต่จังหวะนั้นเนี่ยการชักศอกแบบนั้นยังไงก็ต้องใบแดง การตีศอกเข้าที่หน้ามันไม่สำคัญว่าคุณจะทำแบบนั้นตอนไหน จะหลัง ยี่สิบ นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องโดนใบแดงนะครับ ส่วนเรื่องของโรเมลู ลูกากูนะครับทูเคิลก็พูดนะครับว่าเขาคือผู้เล่นของทีมเรา มีทางกลับมาได้เสมอนะ เราจะเคลียร์เรื่องนี้กันภายใน และเมื่อเราได้ตัดสินใจแล้วเนี่ยโรเมลูรับรู้คุณก็อาจจะรู้ด้วย ไม่มีอะไรให้พูดถึงแล้วในตอนนี้ก็คือมีการ drop เพื่อเป็นบทลงโทษทางวินัยนะฮะที่ไปสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ควรสัมภาษณ์นะฮะผ่านสื่อซึ่งลูกาคูก็เลยโดน drop ไป น่าสนใจนะฮะว่าถ้าเกมนี้มีลูกาคูเนี่ยทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะเออไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะเรื่องของวินัยมาก่อนอยู่แล้วครับในโลกของฟุตบอลนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับแถมให้นิดนึงแล้วกันครับเรื่องของเรือใบสีฟ้าครับนะเป๊ปนะฮะก็ไปให้สัมภาษณ์นะฮะเพราะว่ามีผู้สื่อข่าวนะครับไปถามที่ บี อิน สปอร์ต ถามเป๊ปว่าเป๊ปคุณรู้สึกยังไงตอนนี้คุณกลายเป็นเต็งแชมป์แล้วทุกคนบอกว่าคุณเป็นแชมป์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคุณนำห่างสิบกว่าแต้มแล้วนะครับเป๊ปตอบแบบติดตลกครับเป๊ปตอบว่าเหรอก็เอาแชมป์มาให้ผมไปเลยสิจ๊ะเออ เป๊ปบอกว่าเอามาเลยถ้างั้นเอาแชมป์มาให้ผมเลยเอามาให้เราเลยแล้วเราจะได้ไปพักผ่อนที่มาลดีฟกันจะได้จบๆกันไปผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ายังเหลืออีกสี่สิบแปดหรือห้าสิบเอ็ดคะแนนให้เราเก็บแต่ว่าเราก็ต้องเก็บแต้มต่อไปด้วยปัญหาต่างๆที่เราเจอกับโควิดแล้วก็ผู้เล่นต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมตัวรับมือเรื่องพวกนี้แล้วก็เดินหน้าเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องหลักๆก็คือก็พอชดประชันนิดๆบอกว่างั้นถ้างั้นมึงก็เอาแชมป์ให้กูเลยนะฮะแต่ว่าในตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นแชมป์ไวขนาดนั้นไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะเรื่องราวของบทสัมภาษณ์หลังเกมที่หยิบมาฝากกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะรู้สึกเต็มอิ่มนะฮะกับการได้ชมเกมสนุกๆเมื่อคืนนี้แล้วก็มารับรู้นะฮะเรื่องราวของบทสัมภาษณ์ไปพร้อมๆกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SportGuide ด้วยนะครับนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีคอนเทนต์ฟุตบอลตลอดทุกวันนะฮะสามสิบเอ็ดวันของเดือนสามสิบวันของเดือนคุณเจอหน้าผมกับพี่ป๊อปแน่นอนนะครับวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ